สวัสดีค่ะ พบกับครูทรายนะคะ เรื่องนี้นะคะเราจะมาดูกันในเรื่องของรูปร่างโมเลกุลโคเวเลนต์นะ ซึ่งถือเป็นเรื่องหิน หินไหม ก็ยากแหละ ก็คือก็ยากสำหรับสำหรับคนที่เพิ่งเริ่มเรียนละกันครูใช้คำนี้นะคะ คือเนื่องจากโมเลกุลน่ะมันเล็กแล้วเราก็ไม่เคยเห็นของจริงไง ดังนั้นมันก็จะต้องอาอาศัยความแบบจินตนาการการจัดเรียงตัวในรูปแบบสามมิติอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เดี๋ยวครูก็จะพยายามมาทำให้เราเข้าใจให้ได้มากที่สุดละกันนะคะ มาดูกันเลยนะสำหรับโมเลกุลโคเวเลนต์เนี่ยมันก็คือต้องประกอบด้วยสองอะตอมเนาะ ดังนั้นพอเวลามีอะตอมร่วมกันมากกว่าสองอะตอมอะมามามาเกิดพันธะกันนะคะ เราพิจารณาในบทที่แล้วไปแล้วว่าอ่ะก็จะมีพลังงานพันธะต่างกัน มีความยาวพันธะต่างกัน ทีเนี้ยอีกหนึ่งอย่างที่จะใช้อธิบายสมบัติของสารได้ดีมากๆ ก็คือในเรื่องของรูปร่างโมเลกุล เพราะว่าเดี๋ยวมันจะมีมันจะมี สมบัติที่ต่อจากเรื่องรูปร่างโมเลกุลอีกนะคะ ทีเนี้ยอยากให้นักเรียนลองลองนึกเนาะ อันนี้อาจจะมีอ่าครูอาจจะไม่ได้ให้เราแบบทำกิจกรรมจริงๆ แต่ว่าจะให้พวกเราอะลองนึกว่า ให้พวกเราลองนึกว่าโมเลกุลของน้ำโมเลกุลของคาร์บอนไดออกไซด์แล้วก็ของแอมโมเนียพวกเนี้ยของโบรอนไตรฟลูออไรด์อะไรพวกเนี้ยนะคะ มันมีรูปร่างโมเลกุลเหมือนหรือต่างกันแค่ไหนยังไง นะคะ เขามีกิจกรรมให้ทำแต่ว่าขออนุญาตสรุปรวบรวบดังนี้ เขาจะให้เราอะเป่าลูกโป่งนักเรียน แล้วก็มีลูกโป่งสองสีนะ แบบแรกก็คือให้เป่าลูกโป่งเอาสองลูกมาผูกกันสามลูกสี่ลูกห้าลูกหกลูกมาผูกกันด้วยสีเดียวกัน หลังจากนั้นก็ให้ทำการทดลองอีกหนึ่งการทดลองก็คือให้มีลูกโป่งสองลูก ลูกโป่งลูกสองสีสีละสองลูก เอามาเป่าแล้วก็มาผูกกัน แล้วก็ให้เราอะสังเกตการจัดเรียงตัวของลูกโป่ง ทีเนี้ยครูก็จะเอาผลการทดลองมาให้ดูเลยนะ ตรงนี้เดี๋ยวให้ดูก่อนว่าเขาจะเรียกรูปร่างแบบนี้ คือมันจะต้องใช้ความเรขาคณิตเข้ามาช่วยนิดนึง เพื่อความเข้าใจตรงกันนะคะ เส้นตรงก็คือเส้นตรง สามเหลี่ยมแบนราบคือตรงนี้นะ แบบ แนวกระดานเงี้ย คือสามเส้นอย่างเงี้ย ปึ๊บปึ๊บอย่างเงี้ย เนี่ยคือสามเหลี่ยมแบนราบ อันนี้คือในแนวกระดาน ไม่ได้เป็นสามมิติ เป็นสองมิตินะคะ ทรงสี่หน้าก็คือมีเนี่ยเป็นกระจายไปกระจายไป กระจายไปในแบบทุกทิศทางทรงสี่หน้านะคะพีระมิดฐานสามเหลี่ยมก็คือฐานตรงนี้เรียบ แล้วก็มียอดขึ้นมายอดขึ้นมานะคะพีระมิดคู่ฐานสามเหลี่ยมก็คือมีเหมือนพีระมิดเหมือนอันนี้สองอันมาซ้อนกันบนล่างนะคะพีระมิดเออทรงแปดหน้านะคะ เหมือนพีระมิดฐานสามเหลี่ยมแต่ฐานตรงนี้มันเป็นสี่เหลี่ยมมียอดขึ้นมียอดลง นะคะ ทีนี้เนี่ยถ้าสมมติว่าเราเป่าลูกโป่งจริงๆ แล้วเอามาลองดูสังเกตจริงๆเนี่ยมันจะได้มาหน้าตาแบบนี้ สองลูกรวมกันเอามาผูกกันมันก็จะเป็นเส้นตรง ตรงนี้เขาให้เราอะวาดอย่างนี้ค่ะวาดวาดตรงกลางลูกโป่งอะทะลุไปทะลุตรงขั้วลูกโป่งตรงเนี้ยแล้วก็จะได้มาเป็นแบบนี้เนาะสามลูกมันก็จะได้มาเป็นแบบนี้ อันนี้คือวางที่พื้นเนาะมันก็จะได้มาเป็นแบบอย่างเงี้ย มันก็จะได้มาเป็นแบบอย่างเงี้ย อันนี้คือสามเหลี่ยมแบนราบเนาะ สี่ลูกอ่ะมันก็จะอยู่กันแบบเบียดกันในแนวเดียวกันเนี่ยไม่ได้ละมันก็จะมีความพุ่งขึ้นข้างบนหนึ่งอันปัดเพื่อให้มันกระจายตัวให้อยู่ได้อย่างสบายที่สุดไอ้ลูกที่ขึ้นข้างบนตรงเนี้ยมันก็จะแบบทำให้เราอะรู้สึกว่ามันเป็นแบบทรงสี่หน้าคือสามลูกข้างล่างตรงเนี้ยไม่ได้อยู่กันแบบเรียบๆนะนักเรียนคือมันก็จะมันก็จะผลักตัวออกไปออกไปเหมือนแบบโค้งลงโค้งลงโค้งลงแล้วก็ขึ้นมาแบบเนี้ย อันนี้คือเตตาฮีดอลเนาะทรงสี่หน้า พอมีห้าลูกปุ๊บสามลูกตรงเนี้ยอยู่ในระนาบตรงกลางมีหนึ่งลูกปัดขึ้นข้างบนมีหนึ่งลูกปัดลงข้างล่าง นะคะอ่าโอเค สุดท้ายหกลูกค่ะหกลูกก็ตรงนี้ก็คือสี่ลูกเป็นฐานขึ้นหนึ่งลงหนึ่งอันนี้ก็จะเป็นหกลูก นะคะเป็นทรงแปดหน้า ทีนี้ถ้าสมมติว่าใช้ลูกโป่งสองลูกเอ้ยใช้ลูกโป่งสองสีสีละสองลูกมันก็จะได้มาเป็นแบบนี้ นะคะก็คือเขาจะมีให้เราอะสังเกตว่ามันก็จะมันก็จะจัดเรียงตัวกันคล้ายๆแบบเดิมอะแต่ถ้าเราจะสนใจแค่ลูกโป่งลูกเดียวสมมุติเราจะสนใจแค่ลูกโป่งสีชมพูอย่างเดียวไม่ใช่ลูกเดียวสนใจลูกโป่งสีชมพูอย่างเดียวมันก็จะโค้งๆอย่างนี้นะนักเรียน เพราะว่าสีเขียวตรงเนี้ยมันกินมันกินพื้นที่อ่ะมันผลักมันกินพื้นที่อยู่ทำให้เราอ่ะเห็นแค่ตรงนี้กับตรงนี้เท่านั้น นะคะ ซึ่งถามว่าเราต้องรู้อะไรยังไงคืออะไรลูกโป่งเกี่ยวอะไรกับโมเลกุลครูจะสรุปให้สั้นๆแบบนี้ถ้าลูกโป่งแต่ละลูกนะเราเป่าได้ขนาดเท่ากันนะพอเวลาเอาขั้วมันมาผูกติดกันเนี่ยปรากฏว่าลูกโป่งเนี่ยมันจะจัดเรียงตัวในรูปแบบที่มันกระจายไปอย่างแบบให้มันอยู่สบายที่สุดมันจะไม่ยอมมาเบียดเบียดเบียดกันนะคะมันก็จะกระจายไปโดยลูกโป่งตรงนี้นะคะก็จะเป็นตัวแทนของกลุ่มหมออิเล็กตรอนระหว่างคู่ร่วมพันธะนะคะของอะตอมกลางกับอะตอมที่ล้อมรอบนะคะซึ่งตัวอิเล็กตรอนพวกนี้นะมันก็จะผลักกันเพราะว่ามันเป็นแรงแรงมันเป็นแรงชนิดเดียวกันมันก็จะผลักกันเพื่อให้พันธะเนี่ยอยู่ห่างกันมากที่สุดเพราะมันเป็นอิเล็กตรอนถูกไหมนักเรียนนะคะมันก็เลยจะได้รูปร่างโมเลกุลเนี่ยที่คล้ายๆกับการจัดเรียงตัวของลูกโป่งทีนี้ในกิจกรรมตอนที่สองที่เราเอาลูกโป่งสองสีมานะก็ ไอตัวลูกโป่งสีที่ต่างกันตรงนี้ค่ะมันจะใช้สีที่ต่างกันนะแทนอิเล็กตรอนคู่ร่วมพันธะแล้วก็แทนอิเล็กตรอนคู่โดดเดี่ยวซึ่งอิเล็กตรอนคู่โดดเดี่ยวเอาจริงๆคือเราจะมองไม่เห็นนะเราจะมองไม่เห็นในในธรรมชาติเราจะไม่ได้เห็นรูปร่างของเขาแต่ว่าเขาอะต้องการที่อยู่ดังนั้นเราก็แทนอิเล็กเราก็แทนลูกโป่งสีหนึ่งอะด้วยอิเล็กตรอนคู่โดดเดี่ยวแต่เวลาเราพิจารณาเราจะพิจารณากับลูกโป่งอีกสีหนึ่งอะเท่านั้น นะคะโอเคเราจะไม่เอาอิเล็กตรอนคู่โดดเดี่ยวมาพิจารณา นะ ทีนี้ ถามว่าแล้วเราจะต้องจำยังไงเราจะต้องจำสารทุกตัวบนโลกไหมเขาจะใช้หลักการคาดคะเนคือเขาจะใช้หลักการในการพิจารณานะคะซึ่งหลักการตรงนี้เขาจะใช้ พิจารณาสำหรับการผลักกันระหว่างอิเล็กตรอนคู่ร่วมพันธะก็คือตัวที่เกิดพันธะกับอิเล็กตรอนคู่โดดเดี่ยวคือตัวที่ไม่ได้เกิดพันธะเป็น lone pair เนาะเป็นอิเล็กตรอนคู่โดดเดี่ยวรอบอะตอมกลางโดยเขาจะมีทฤษฎีที่เรียกว่าทฤษฎีการผลักระหว่างอิเล็กตรอนระหว่างคู่อิเล็กตรอนในวงเวเลนซ์ภาษาอังกฤษเรียกว่า วี เอส อี พี อาร์ Theory ตรงนี้เดี๋ยวนักเรียนจะได้เรียนต่อยันนู่นเลยในระดับมหาวิทยาลัยเลยนะคะซึ่งหลักการของ วี เอส อี พี อาร์ ตรงนี้เขาบอกว่าอิเล็กตรอนคู่โดดเดี่ยวเนี่ยมันอยู่ใกล้นิวเคลียสมากจำอิเล็กตรอนคู่โดดเดี่ยวได้ไหมอิเล็กตรอนคู่โดดเดี่ยวคืออิเล็กตรอนที่ไม่ได้เกิดพันธะคือเวเลนซ์อิเล็กตรอนที่อยู่ติดกับอะตอมกลางเขาบอกว่าอิเล็กตรอนคู่โดดเดี่ยวตรงนี้จะอยู่ใกล้กับนิวเคลียสเนี่ยมากกว่าอิเล็กตรอนคู่ร่วมพันธะดังนั้นแรงผลักระหว่างอิเล็กตรอนคู่โดดเดี่ยวอะ ระหว่างอิเล็กตรอนคู่โดดเดี่ยวด้วยกันนะจึงมากกว่าแรงผลักระหว่างอิเล็กตรอนคู่ร่วมพันธะกับอิเล็กตรอนคู่โดดเดี่ยวแล้วก็มากกว่าแรงระหว่างอิเล็กตรอนแรงผลักระหว่างอิเล็กตรอนคู่ร่วมพันธะด้วยกัน หมายความว่าถ้ามุมหรือตำแหน่งที่เราพิจารณาตรงนั้นประกอบด้วยอิเล็กตรอนคู่โดดเดี่ยวกับอิเล็กตรอนคู่โดดเดี่ยวแรงผลักมันจะมาก มากกว่าอิเล็กตรอนคู่โดดเดี่ยวกับอิเล็กตรอนคู่ร่วมพันธะและมากกว่าอิเล็กตรอนคู่ร่วมพันธะด้วยกันตรงนี้คืออะไรตรงนี้คือเดี๋ยวเราจะพิจารณาในโครงสร้างในรูปร่างของโมเลกุลนะคะเดี๋ยวเราจะพิจารณาได้ว่าโอเคตำแหน่งตรงเนี้ยมุมมันจะเป็นยังไงเราก็ต้องดูว่าตัวรอบๆของมันอะเป็นอิเล็กตรอนคู่ร่วมพันธะมีพันธะเกิดขึ้นหรือเป็นอิเล็กตรอนคู่โดดเดี่ยวนะคะตรงนี้เดี๋ยวค่อยๆดูด้วยกันนะ โอเคทีนี้เขาก็ให้หลักการพิจารณามาโดยให้มาเป็นธาตุ ตัวสามัญเนาะ A B E อะไรพวกนี้ก็คือแทนอะตอมส่วน X กับ Y ก็คือแทนจำนวนแทนจำนวนอ่ะเนี่ยเขาบอกให้ว่า A A แทนอะตอมกลางโอเคไหม A แทนอะตอมกลาง B แทนอะตอมล้อมรอบมีกี่อะตอมก็คือมี X อะตอม E แทนอิเล็กตรอนคู่โดดเดี่ยวมีกี่คู่มี Y คู่นะคะโดยเราก็จะพิจารณาดังนี้ตัวแรกค่ะ เอ บี สอง เอ บี สอง หมายความว่ามีอะตอมกลางหนึ่งตัวมีอะตอมล้อมรอบสองตัวมีอิเล็กตรอนคู่โดดเดี่ยวไหม ไม่มีถูกไหมไม่มีอิเล็กตรอนคู่โดดเดี่ยวเพราะในสูตรเนี่ยไม่ได้มี E ตรงนี้เป็นสูตรสูตรเขาเรียกว่าอะไรอะสูตรทั่วไปอะสูตรโดยสามัญไม่ใช่ธาตุ A ธาตุ B นะไม่ใช่โบรอนอะไรอย่างนี้นะไม่เกี่ยวนะ เห็นไหมนะคะตัวอย่างเช่นคาร์บอนไดออกไซด์ตรงนะคาร์บอนคืออะตอมกลางหนึ่งตัว O คือ O คืออะไร O คืออะตอมล้อมรอบมีสองตัวนะคะตรงเนี้ยก็ทำให้เราอะรู้ว่าโอเคมันไม่มีอิเล็กตรอนคู่โดดเดี่ยวดังนั้นมันก็เลยอยู่กันแบบเส้นตรงพิจารณาง่ายๆคืออย่างนี้ค่ะอันนี้คืออะตอมกลางไม่มีอิเล็กตรอนคู่โดดเดี่ยวมาผลักดังนั้นไอ้สองตัวที่อยู่ล้อมรอบเนี่ยมันก็กระจายกันเต็มที่กระจายไปอยู่กันคนละมุมกระจายกันไปอยู่คนละมุมตรงนี้ก็จะได้เป็น O แล้วก็ O ดังนั้นมุมตรงนี้ค่ะก็เลยมีค่าหนึ่งร้อยแปดสิบองศา มันใช้ sense กึ่งกึ่งจำอ่ะมันไม่ได้ต้องจำ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะมันก็จะแบบมีความเป็น sense sense นิดนึง นะคะต่อไป บอกก่อนว่าไม่มีใครเรียนครั้งแรกแล้วจำได้นะนักเรียน ย้ำไม่มีใครเรียนครั้งแรกแล้วจำได้ ใครเรียนแล้วใครเรียนครั้งแรกแล้วจำได้เนี่ยไม่ใช่คน โอเคปะเป็นเทพ โอเคไหม ดังนั้นไม่ต้องตกใจ เราดูซ้ำๆดูบ่อยๆให้ชินๆได้ ต่อไป เอ บี สาม เอ บี สาม ตรงนี้คือโบรอนไตรฟลูออไรด์ยกตัวอย่างเช่น บี เอฟ สาม นะคะ ตัวนี้ B เป็นอะตอมกลาง F คืออะตอมล้อมรอบสามตัว ไม่มีอิเล็กตรอนคู่โดดเดี่ยว ดังนั้นอะตอมกลางอยู่ตรงนี้ อะตอมล้อมรอบสามตัวไม่มีอิเล็กตรอนคู่โดดเดี่ยว มันก็กระจายกันเต็มที่นักเรียน มุมตรงเนี้ยทั้งมุมทั้งหมดอ่ะมันคือสามร้อยหกสิบองศา มันเฉลี่ยกันไปสามตัวตรงนี้ก็คือได้หนึ่งร้อยยี่สิบองศา โอเคไหม ต่อไปเป็น เอ บี สอง อี แปลว่ามีอะตอมมีตัวที่เป็น เอ่อตัวที่อยู่ ลืมชื่ออะตัวที่ล้อมรอบสองตัว แล้วก็มีอิเล็กตรอนคู่โดดเดี่ยวหนึ่ง หนึ่งคู่นะคะ ดังนั้นเราดูว่ามันจะมีการจัดเรียงตัวนะของทั้งอิเล็กตรอนคู่ร่วมพันธะแล้วก็อิเล็กตรอนคู่โดดเดี่ยวอะคล้ายๆกับ เอ บี สาม เลย คล้ายๆแบบนี้เลยนักเรียน แต่ตรงเนี้ยมันคืออะตอมทั้งหมดถูกปะมันคืออะตอมที่ล้อมรอบอะตอมกลางทั้งหมด แต่ถ้าเป็น เอ บี สอง อี อ่ะหมายถึงตรงเนี้ยเป็นอะตอมที่ล้อมรอบ ส่วนตรงเนี้ยกลายเป็นอิเล็กตรอนที่คู่โดดเดี่ยวที่เราอ่ะมองไม่เห็น แต่มันต้องการพื้นที่ โอเคปะดังนั้นพอมันต้องการพื้นที่ปุ๊บอ่ะเนี่ยมันก็เลยจัดมาเป็นแบบนี้ เนี่ยโอเคปะปึ๊บปึ๊บคล้ายๆสามคล้ายๆคล้ายๆแบบมีสามตัวล้อมรอบ แต่บังเอิญตัวหนึ่งที่ล้อมรอบอ่ะมัน มันเรามองไม่เห็น เราก็จะเห็นแค่ตรงนี้เป็นมุมงอ ทีนี้เนี่ย เราอะพิจารณาแรงผลักมาแล้วเนาะจาก วี เอส อี พี อาร์ ถ้าตรงเนี้ยแรงผลักระหว่างอิเล็กตรอนคู่ร่วมพันธะทั้งหมดมันเท่ากัน มันก็ balance การหารไปได้ หนึ่งร้อยยี่สิบ หนึ่งร้อยยี่สิบ ใช่ไหม แต่ตัวเนี้ย ตัวเนี้ยเมื่อกี้ครูบอกว่าอิเล็กตรอนตรงนี้นะ เรียกว่าอิเล็กตรอน คู่โดดเดี่ยวถูกไหม ตัวนี้คือมีอิเล็กตรอนคู่ร่วมพันธะอยู่ ตรงจุดๆตรงนี้คืออิเล็กตรอนคู่ร่วมพันธะ ดังนั้นแรงผลักตรงเนี้ยจะมีค่ามากกว่าแรงผลักระหว่างอิเล็กตรอนคู่ร่วมพันธะด้วยกัน เนี่ยตัวเนี้ยกับตัวเนี้ย เนี่ย จะมีแรงผลักมาก เพราะอิเล็กตรอนที่เป็นเอ่อที่เป็นอิเล็กตรอนคู่โดดเดี่ยวเนี่ยจะมีแรงผลักมาก มันก็เลยผลักลงมาผลักลงมา จากเดิมถ้ามันแบ่งกันดีๆ ตรงเนี้ยมันจะได้หนึ่งร้อยยี่สิบ แต่ปรากฏว่ามาโดนผลักลงมาเยอะกว่าปกติ มุมมันก็ไม่ได้เท่ากับหนึ่งร้อยยี่สิบละ มันก็เหลือ หนึ่งร้อยสิบเก้าจุดห้า นะคะ ต่อไป เอ บี สี่ เอ บี สี่ ไม่มีอิเล็กตรอนคู่โดดเดี่ยวนะคะ ก็สี่ตัวก็กระจายกัน แต่สี่ตัวกระจายกันอยู่ในระนาบเดียวกันอะมันไม่ได้ มันแน่น มันก็มันอยู่ได้เต็มที่แค่สามตัวเนาะ มันก็เลยผลักขึ้นไปตัวหนึ่งข้างบน ตัวนี้ก็ลงไปอยู่ข้างบน ส่วนตัวสามตัวข้างล่างก็กระจายกระจายลงไปให้อยู่ไกลกันมากที่สุด แบบนี้นะคะ เรียกว่าเตตราฮีดอลหรือว่าทรงสี่หน้า มุมนะคะ ในทุกมุมเนี้ย ถ้าเราวัดเนี่ย มันจะได้ หนึ่งร้อยเก้าจุดห้า เท่ากันทุกมุม นะคะ แต่อาจจะดูยากนิดนึงเนาะ ตรงนี้ต้องจินตนาการนิดนึง เหมือนแบบอย่างเงี้ย เดี๋ยวก่อน หาอุปกรณ์ เหมือนแบบอันนี้เป็นยอดใช่ไหม แล้วก็ เสียงดังเสียงดัง อันนี้เป็นยอดใช่ไหมแล้วอันนี้เป็นฐานอะฐานก็คือแบบสามอัน สามอัน อุ๊ย สามอันอย่างเงี้ยนึกออกป่ะนักเรียนปึ๊บปึ๊บปึ๊บอย่างเงี้ยสามอันเป็นแบบ อย่างเงี้ยอึ๊บอึ๊บอึ๊บอย่างเงี้ยแล้วอันเนี้ยก็คือยอดอะ เฮ้ยเฮ้ยอย่างเงี้ยนะคะมันก็คือกระจายกันให้ได้มากที่สุด นะมันก็จะคือ หนึ่งร้อยเก้าจุดห้า นะคะต่อไป เอ บี สาม อี เอ บี สาม อี มันก็คือจะคล้ายๆเมื่อกี้แหละคล้ายๆ tetrahedral แหละแต่ยังไงมันไม่ได้มีสี่นี่มันมีตัวหนึ่งที่เป็นอิเล็กตรอนคู่โดดเดี่ยวดังนั้นแบบเดิมอะถ้าเป็น tetrahedral คือกระจายไปสี่ตัวแบบนี้ใช่ไหม มันก็กลายเป็นตัดไปเป็นอิเล็กตรอนคู่โดดเดี่ยวละหนึ่งตัวหนึ่ง หนึ่ง หนึ่งตำแหน่งที่เราสังเกตเราก็จะเห็นแค่นี้มันก็จะเป็นพีระมิดฐานสามเหลี่ยมแต่พีระมิดตรงนี้ค่ะไม่ใช่ หนึ่งร้อยเก้าจุดห้า เท่ากับ tetrahedral ละ เพราะว่าอะไรเพราะว่ามีตรงนี้ไง อิเล็กตรอนคู่โดดเดี่ยวตรงนี้เราบอกแล้วว่าตรงนี้ของเขาแรงของเขาแรงเขาแรงผลักเขาเยอะแรงผลักตรงนี้เขาก็เลยดันลงมาดันลงมาทำให้เดิมที่มันต้องแบ่งกันไปคนละ หนึ่งร้อยเก้าจุดห้า เนี่ยมีมุมที่แคบลงเพราะว่าตรงนี้เขาแรงอิเล็กตรอนคู่โดดเดี่ยวตรงนี้เขาผลักไปได้แรงมากๆนะคะหน้าตาแบบนี้เรียกว่าพีระมิดฐานสามเหลี่ยม เหมือนเต็นท์นะเหมือนแบบอย่างเงี้ยฟึบฟึบฟึบอย่างเงี้ย โอเค ต่อไป เอ บี สอง อี สี่ เอ้ย เอ บี สอง อี สอง ก็คือคล้ายๆ tetrahedral เลยแต่ว่ามีอิเล็กตรอนคู่โดดเดี่ยวสองตัวเมื่อกี้ถ้าเป็น tetrahedral มันคือแบบนี้เนาะตืดๆมันคือตืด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 อย่างนี้คือ tetrahedral ปรากฏว่าตัดไปเป็นอันนี้สองอันละปึ๊บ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  ก็เลยเหลือตัวที่เราจะสังเกตได้แค่เป็นแบบนี้นั่นก็คือมุมงอซึ่งถ้าสมมติว่ามันเป็น tetrahedral มุมมันคือ หนึ่งร้อยเก้าจุดห้า ใช่ไหมนักเรียน แต่ทีเนี้ย <coughs> สิ่งที่เกิดขึ้นคือแรงผลักระหว่างอิเล็กตรอนคู่โดดเดี่ยวกับคู่โดดเดี่ยวแรงมาก แรงผลักระหว่างอิเล็กตรอนคู่โดดเดี่ยวกับคู่ร่วมพันธะแรงเวอร์ชั่นลงมา แรงรองลงมาส่วนตัวเนี้ยแรงน้อยสุด ถ้าเป็น tetrahedral นะมันคือ หนึ่งร้อยเก้าจุดห้า ใช่ไหมถ้ามันเป็นถ้ามันเป็นเนี้ยถ้ามันเป็นพีระมิดฐานสามเหลี่ยมเนี่ยมันโดนแค่แรงระหว่างอิเล็กตรอนคู่โดดเดี่ยวกับอิเล็กตรอนคู่ร่วมพันธะโดนผลักออกมาเหลือ หนึ่งร้อยเจ็ดจุดสาม แต่ปรากฏว่าตัวนี้อิเล็กตรอนคู่โดดเดี่ยวกับคู่โดดเดี่ยวอันนี้แรงสุดๆแรงผลักแรงเบอร์หนึ่ง อันนี้ผลักแรงเบอร์สองผลักแรงเบอร์สองแต่มีสามแรงรวมกันดังนั้นไอความ หนึ่งร้อยเก้าจุดห้า เนี่ยไม่มีอยู่จริงมันก็โดนเบียดโดนเบียดโดนเบียดระหว่างพันธะกับพันธะตรงนี้นะคะอิเล็กตรอนนะตรงนี้มันคืออิเล็กตรอนคู่ร่วมพันธะนะมันก็เลยเหลือแค่ หนึ่งร้อยสี่จุดห้า โอเคไหมรายละเอียดตรงนี้นักเรียนอ่านเองนะตรงนี้ครูอธิบายเวอร์ชันอธิบายเลยนะ เราจะได้เราจะได้เข้าใจได้ง่ายขึ้น ต่อไป เอ บี ห้า เอ บี ห้า ก็ไม่มีอิเล็กตรอนคู่โดดเดี่ยวก็ห้าตัวกระจายไป บอกแล้วว่าในระนาบอะมันอยู่ได้แค่สาม พอมันมีห้าใช่ไหมก็ R ตรงนี้คือฐาน ฐานตรงนี้คือสาม ขึ้นหนึ่งลงหนึ่ง แบบนี้ก็คือพีระมิดคู่ฐานสามเหลี่ยม อันนี้คือฐานสามเหลี่ยม อันนี้คือแบบหนึ่ง หนึ่ง หนึ่งพีระมิดอะแล้วมันก็พีระมิด เอาตูดมาต่อกันแบบขึ้นบนลงล่าง นะคะ มุมใน แนวตั้งกับตรงนี้นะคือเก้าสิบ แต่มุมในระนาบตรงนี้นะ ในระนาบแนวนอนตรงนี้นะคือหนึ่งร้อยยี่สิบ ต่อไป เอ บี หก เอ บี หก ตรงนี้นะคะ เช่น เอส เอฟ หก นะคะ อะตอมล้อมรอบเนี่ยก็คือหกตัว ไม่ได้มีอิเล็กตรอนคู่โดดเดี่ยว ดังนั้นตรงนี้มันก็เหมือนฐานมันอะเป็นสี่เหลี่ยม แล้วก็มียอดขึ้นมียอดลง เหมือนเป็นแบบเนี้ย ปึ๊บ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  มียอดขึ้นมียอดลงแบบเนี้ย นะคะ มุมทุกมุมเป็นเก้าสิบองศาทั้งหมด ถามว่าจริงๆมีแค่นี้เหรอ เฮ้ย จริงๆมีเยอะกว่านี้มากมายมหาศาล แต่ในหลักสูตรอะเป็นประมาณนี้ แต่ถ้าใครจะไปสอบสอวนหรือไปสอบอะไรที่ advance กว่า นะคะ ก็อาจจะต้องรู้ มัน มันก็จะมีทรงซีซอ ทรงกระดานหก ทรง สี่หน้าบิดเบี้ยว อะไรอย่างเงี้ย อีกพอสมควรนะคะ อาจจะมีทรงสี่เหลี่ยมแบนราบมีอีกอะมีอีกพอสมควรนะคะ แต่ว่าตรงเนี้ยถ้าเราเอาตามหลักสูตรเนี่ย เขาก็อยากให้เรารู้แค่นี้ประมาณนี้ นะ อ่ะ นี่ก็คือสรุปให้อีกหนึ่งรอบ ตรงนี้แนะนำให้ไปดู เอ อาร์ เอ อาร์ หน้านี้คือดีมาก จะทำให้เราเข้าใจชีวิตเราจะง่ายขึ้นเยอะมากนักเรียน เหมือนเรา เออสามารถเล่นได้ว่าจะเอาอะตอมกลางตัวอะไรตัวอะไร แล้วมันจะได้มาเป็นโครงสร้างแบบไหนอะไรแบบเนี้ยนะคะ เส้นตรงนี่ไง สอง สอง ถ้ามีสามตัว ถ้าเป็นสามตัวที่เป็นคู่ร่วมพันธะทั้งหมดก็จะเป็นสามเหลี่ยมแบนราบ ถ้าเป็น เอ่อสามมุมแต่ว่าหนึ่งอันอะเป็นอิเล็กตรอนคู่โดดเดี่ยว มันก็จะเหลือเป็นแค่มุมงอ โดยมุมตรงนี้จะแคบ เพราะว่าโดนแรงตรงนี้ผลักผลัก นะคะ สี่ตัวธรรมดาตรงนี้เป็นเตตาฮีดอล ถ้ามีอิเล็กตรอนคู่โดดเดี่ยวไปหนึ่งก็จะเหลือเป็นพีระมิดฐานสามเหลี่ยม มุมตรงนี้ก็จะแคบลง มีอิเล็กตรอนคู่โดดเดี่ยวกลายเป็นสอง ตรงนี้ก็จะเหลือแค่มุมงอ ตรงนี้ก็จะแคบลงไปอีก เพราะว่าโดนแรงผลักระหว่างอิเล็กตรอน อิเล็กตรอน แล้วก็อิเล็กตรอนกับตัวคู่ร่วมพันธะ อิเล็กตรอนคู่โดดเดี่ยวตรงเนี้ยแรงสุดๆนะคะ ต่อไป เอ บี ห้า ก็บอกแล้วว่าในฐานนะมันอยู่ได้แค่สาม มันก็จะเป็นสาม ขึ้นบนลงล่างนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นห้า สุดท้าย เอานี่ไง นี่ไง ตัวอย่าง ตัวอย่างของความที่แบบมีอิเล็กตรอน คู่โดดเดี่ยวมาแทนในเนี้ย มาแทนในตัว เอ บี ห้า นะคะ ถ้าสมมุติว่ามีอิเล็กตรอนคู่โดดเดี่ยวมาแทนหนึ่งตัวนะคะ เขาก็จะแทนในฐานตรงเนี้ย มันก็จะกลายเป็นทรงสี่หน้าบิดเบี้ยว หรือว่าซีซอนะ ถ้ามีอิเล็กตรอนมาแทนสองตัวนะคะ มันก็จะมาแทนในสองตำแหน่งนี้ มันก็จะกลายเป็นรูปตัว T นะคะ ถ้ามีอิเล็กตรอนมาแทนสามตัวในฐานทั้งหมด มันก็จะเหลือขึ้นบนลงล่าง แบบนี้ก็จะเรียกว่าเส้นตรงเป็นลีเนียร์เหมือนกัน นะคะ ต่อไปทรงแปดหน้า แปดหน้าก็คือฐานเป็นสี่ ขึ้นบนลงล่างนะคะ ถ้ามีอิเล็กตรอนมาแทนตัวข้างล่างก็จะเหลือแค่เป็นฐานสี่แล้วก็ยอดขึ้นไป แบบนี้เรียกพีระมิดฐานสี่เหลี่ยม ถ้ามีอิเล็กตรอนมาแทนบนแทนล่าง อิเล็กตรอนคู่โดดเดี่ยวนะ มาแทนบนแทนล่าง เราก็จะเหลือโครงสร้างแค่เป็นแบบนี้ แบบนี้ก็จะเรียกว่าสี่เหลี่ยมแบนราบ คือมันมี concept อะนักเรียน คือ concept มันก็คือกระจายไปให้ได้มากที่สุดถูกปะถ้ามีอิเล็กตรอนมาแทนที่ อิเล็กตรอนมันก็ไปแทนที่ตำแหน่งนั้น เราก็จะพิจารณาแค่ตำแหน่งที่เหลือ เราก็จะไม่มองอิเล็กตรอนคู่โดดเดี่ยว นึกออกไหม แต่อิเล็กตรอนคู่โดดเดี่ยวทุกตำแหน่งต้องการพื้นที่ และต้องการพื้นที่มากด้วย มันก็จะไปเบียดไปผลักไอตัวพันธะที่เหลือให้แคบลงให้มุมเล็กลงนะ ตรงนี้อาจจะจำยากนิดนึงว่าอ้าวเราจะรู้ได้ไงว่าอิเล็กตรอนต้องแทนตรงเนี้ย แล้วทำไมอิเล็กตรอนไม่มาแทนตรงนี้อะไรอย่างเงี้ย จริงๆมันแทนตรงไหนมันก็สลับกันได้นะนักเรียน อันนี้อาจจะต้องจำนิดนึงนะคะ นี่แหละไปเล่นได้ประมาณนี้นะ แล้วเดี๋ยวมาเช็คความเข้าใจกันสำหรับแบบฝึกหัด สามจุดสิบ นะคะ ถ้าชอบถูกใจกดไลค์กดแชร์นะคะ ตามเพื่อนมาดูนะคะ บอกเพื่อนนะคะ ว่ามีคลิปดีๆ ช่องดีๆแบบนี้อยู่นะคะ แล้วก็อยากให้ครูทำคลิปแบบไหนก็คอมเมนต์กันเข้ามานะ พูดเร็วมากเลยอะเพราะกลัวมันยาว เออ พูดเร็วมากเพราะกลัวมันยาว ใครฟังไม่ทัน ปรับเป็น ศูนย์จุดเจ็ดห้า แล้วก็ถ้าฟังไม่ทันจริงๆ ลองคอมเมนต์มา เดี๋ยวอธิบายเพิ่มเติมให้นะคะสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนค่ะ นักเรียนบอกมาพูดตอนช้า เอ้ย มาพูดช้าตอนท้ายทำเพื่อ <laughs> โอเค บ๊ายบาย เด็กๆ บ๊ายบายค่ะ